ที่รักที่รักได้ข่าวว่าปีนี้กรมประมงและเทศบาลนครขอนแก่นเขาจัดประกวดปลาสวยงามประจำปีเร็วขึ้นเหรอ
ใช่แล้วทุกปีทุกปีเจอฝนปีนี้เลยจัดให้เร็วขึ้นเป็นปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วปีนี้ร่วมกับเทศบาลนครขอนแก่นด้วยนะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าสี่ ที่ประมงจังหวัดขอนแก่นถนนกสิกรทุ่งสร้างอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ว้าวคงยิ่งใหญ่มากนะปีนี้
ก็การประกวดปลาสวยงามชิงถ้วยพระราชทานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
แล้วในการประกวดปลาสวยงามกี่ประเภทล่ะอยากรู้แล้ว
ก็มีปลากัดปลาทองปลาหมอสีปลาคาร์ฟปลาหางนกยุงปลาที่ส่งเข้าประกวดแต่ละประเภทอ่ะเป็นปลาขั้นเทพเลยนะสวยๆทั้งนั้นจากทั่วประเทศเลยล่ะและที่พิเศษมากๆของปีนี้มีเทศกาลกินปลาด้วยนะพบกับเมนูอาหารปลานิลจากร้านอาหารที่มีชื่อเสียงในภาคอีสานที่สรรหามาให้ชิมรับรองว่าอร่อยแน่ๆพร้อมซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะ
แล้วรายการประกวดวาดภาพเรียงความสำหรับเด็กๆมีหรือเปล่าเขาจะได้พาหลานๆไปด้วย
แน่นอนแน่นอนมีกิจกรรมสำหรับเด็กเยาวชนทุกปีแหละบอกให้เด็กๆเตรียมตัวเอาไว้เลยนะ
จ้า
สนใจจองบูธได้ที่ศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดขอนแก่นในวันและเวลาราชการโทร ศูนย์ สี่ สาม สอง สี่ หก หก ห้า สี่